ได้เวลาซ่อมแล้ว ซ่อมฮัดเฮ็ดให้มันแน่นหนากว่าเก่า ไม่อัน มันได้แฝงกลางอันนี้บ่เป็น แล้วได้ยำเยาะซ้ำนี่ ย่านฝนตกก็เลยกาง ลมมาวีวีเลยวะ เอานี่ออกก่อน ลมแห้งมื้อนี้เนาะบ่มีแดดมื้อนี้หนาว มื้อนี้หนาวลมแห้งหนาว มื้อนี้หนาวลมแห้งหนาวหนาว นั่งก่อน แป้งเฮ็ด นั่งปุ๊บปักปุ๊บปัก สวนมืดมาก อากาศบ่มีแดดนี่ ลม ท้องฟ้า แดดไม่มี